สะระแหน่โรยหน้าครับผม
ภาคหลาย
นี่ครับ
ยงยงยงยกขึ้นให้พี่น้องมึงคักๆดูตักตักให้ทับพี่พี่น้อง
ทัพพีปิโยวิวัฒน์ <laughs> มาทานครับ
มาทานครับ นี่ก็คือเก่งสุริยาเนาะครับผมเก่งสุริยาพาม่วนของเฮา
ครับผม
เพิ่นได้เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินครับมื้อนี้ ตะกี้ตะก่อนมันก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกก็เป็นกุ๊กเป็นเชฟหั่นล่ะ
อืม ครับผม ทุกมือนี้เป็นขี้เหล้าไปแล้วนะครับ
<laughs>
คือเป็นเหลาไปแล้วนี่
แต่ก่อนเป็นคนดีนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็นคนขี้เหล้า
ตะกี้ปลามันนี่ตำลึงหลายหลาย
โอ้ยเสียที่ฉีดยาตายไป
ต้นปกตินเนาะตะกี้ต้นปกติน
เพราะช่วงเขาบ่ฉีดยา
นี่มากระถิน
ต้นสะเดานั่นนะ
พูดที่เนี่ย
ผมเก็บขายตะกี้เก็บส่งให้เขามื้อละสามสิบสี่สิบกรัมเลย นี่ปลา
เฮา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 ว่างมาตรการให้เลยเว้ย เฮานี่สิแข็งแรงกว่าตูเฮาสิสวมปูนให้
นี่ครับ
ให้ตัวลงไปเทข้างในต้องย่างไปใช้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนั่น
ลาบปลาดุกครับผม
ผมก็บอกว่าไงนั่นนะลุงนั่นเมื่อวานดูแต่ผมเลยบ่ได้เอาบูดมานำ
ฝากตอนมิตรหมอแคนกะละแมนแฟนหมอลำสุขุสุคนเด้อครับ
ไปเอาท่อเอาบูดมาให้แล้ว อยู่ไหน
อาหารอีสานบ้านเฮาครับลาบปลาดุกจากฝีมืออีพ่อเงินครับ
ตัวคือยกบ่ไหวมันเมื่อยข้างนอก
เขาด่าง
นอกเมื่อยกว่าข้างในเห็นบ่ พอเขาอยู่ช่วงนี้ยกขึ้นยกขึ้น
นี่ แซ่บบ่แซ่บมันอยู่นี่นะครับ
เนาะโตคือคือเท่คือเอาเกียงไปมันง่ายหน่อย โอเค โอเค
จังไดก็ได้ผมเป็นหมู่ก็ได้
เอามันไม่ได้ยากอยู่น้ำกันนี่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบครับ
อืม
จากฝีมืออีพ่อเงินเฮา กับข้าวแทบสิบ่ได้ซื้อนะครับ กับข้าวบ่ซื้อบ่ได้ซื้อนะครับซื้อแต่เหล้า <laughs>
ไอ้ขาเดียว
เออ นี่นะครับ
การให้นัก
ปลาตะเพียนสดๆจากอ่างฉากนอกครับ ฝีมืออีพ่อเงินเฮา มาตรฐานครับ
ถาม
นี่ก็อีกหนึ่งบุคลากรครับ ทีมงานมาตรฐานของเฮานายยาวพาลุยครับ ยูทูบเบอร์ อีกหนึ่งคนครับ
เอาปูไฟมาเขียนให้พยายาม คือเอาไป
ปูพยายามก็ไปกุ้ง ก้อยกุ้งบ่
เอา
จัดไป
ล่างแน่
มันเน่าเด้
เอายามอะไรไปบอกกู
บ่เอาไป
บนเอาให้ก้อย
โอ้เอาเอานี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ปล่อย แซ่บในเฮาสี่คนเฮานี่
อืม
ตั้งน้ำไม่ชมนอกปู
เฉลี่ยพูละสามตัวสามตัว นี่ครับพี่น้อง วัตถุดิบของเราลาบปลาดุกครับ สดสด จากอ่างฉากนอกครับ วัตถุดิบของเราที่ขาย บ่ต้องห่วงครับเรื่องคุณภาพเรื่องความสด รับประกันครับความสดครับพี่น้อง
คงหายากคู่มือนี่
นี่อีกหนึ่งเมนูครับพี่น้อง
ครับผม
ก้อยกุ้ง เป็นไหน
อืม
ไม่ตื่นแห้งอีหล่ะเอ้ยที่เขาตาคนก้อย
ครับผม
ก้อยปลาย่างปลาครับ ไม่ต้องห่วงไปก็พี่มันมีตรงอด
อืม
อืม
<laughs> มาทานครับ
แล้วแล้วไม่ต้องห่วงแม่